เข้าสู่ช่วงของเกาะติดเลือกสว67นะครับช่วงนี้เราจะนำเสนอข่าวสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ค่ะ อืม
ที่เป็นเรื่องจำเป็นเช่นคุณสมบัติหรือว่าข้อห้ามต่างๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ครับเราจะนำเสนอเรื่องของเอกสารและก็หลักฐานสำหรับผู้สมัครสวแล้วก็จะไปดูบรรยากาศของการสมัครในช่วงของ3วันที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับเอกสารและก็หลักฐานสำหรับผู้สมัครสวต้องเตรียมการมีดังนี้นะครับเอกสารหรือหลักฐานอันแสดงว่าตนมีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกันหรือทำงานหรือเคยทำงานด้านใดด้านหนึ่งตามกลุ่มผู้สมัครครับทั้งนี้ตามที่กกต.กำหนดโดยต้องมีพยานอย่างน้อย1คนซึ่งตรงนี้เนี่ยเคยมีการพูดคุยกับทางพี่จ๊อบทรงพลว่าถ้าสมมติว่า
อืม ค่ะ อืม
ผมไปสมัครสวและพี่กบเป็นพยานก็คือง่ายๆใช้หลักการเหมือนเรากู้เงิน
ค่ะ อา
ผมไปกู้เงินและพี่กบเป็นคนค้ำอันนี้คือพยานและถ้าผมมีข้อผิดพลาดข้อใดข้อหนึ่งซึ่งอาจจะเกิดโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ค่ะ ดิฉันล่ะ
ก่อนแล้วกัน ยังไงพี่จะโดนข้อหาคือถ้าโดนโทษคือโดนโทษเท่ากัน
โดนด้วย อา
ถ้าไม่ตั้งใจเช่นแบบอาจจะพลาดหลงลืมไปเมื่อเป็นการพิจารณาตามกระบวนการยุติธรรม
อืม
ก็อาจจะรอดทั้งคู่แต่ถ้าเกิดผมตั้งใจปกปิดเลยแล้วไม่บอกพี่กบพี่กบจะโดนโทษเดียวกับผมเลยฉะนั้น
ค่ะ เออ เออ
ตรงนี้ใครจะเป็นพยานให้ใคร
ต้องคิดให้ดีนะ
คิดดีๆ
ค่ะ
อันนี้มีความเข้มข้นยิ่งกว่าการไปค้ำประกันเงินกู้อีกนะครับ
ค่ะ
ลงลายมือชื่อยืนยันว่าผู้นั้นมีคุณสมบัติเช่นนั้นจริงและต้องมีสำเนาบัตรประชาชนของพยานด้วยประเด็นนี่แหละ
อืม ค่ะ
ซึ่งลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องแนบมาพร้อมกัน 2. ข้อความแนะนำตัวของผู้สมัครซึ่งมีความยาวไม่เกินที่กกต.กำหนด
อืม
ก็คือ2หน้า A4
ค่ะ
เราเข้าใจว่าควรจะเป็นตัวอักษรก็คือขนาดไม่เกิน16นะครับ
อืม
3. เอกสารหรือหลักฐานอื่นๆตามที่กกต.กำหนดครับโดยผู้สมัครต้องลงลายมือชื่อรับรองความถูกต้องและความเป็นจริงของเอกสารและหลักฐานทุกฉบับและทุกหน้าในกรณีที่ไม่อาจจะลงลายมือชื่อได้ให้รับรองความถูกต้องและก็เป็นจริงตามที่กกต.กำหนดครับทั้งนี้การสมัครเข้ารับเลือกเป็นสวต้องเสียค่าธรรมเนียมสมัครเป็นเงินจำนวน 2,500 บาทด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าทำไมถึงนำเสนอเรื่องนี้
อืม ค่ะ
คือล่าสุดผมได้ไปดูช่องYouTube
อืม
ของคุณป๊อปปองกูล
ค่ะ
นะฮะปองกูล24เขาบอกว่าเขาคุณโอ๊ตปราโมทเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะลงรับสมัครสวแต่ไม่ใช่เขาอยากเป็นเขาอยากจะเสียเงิน
อืม อา ค่ะ
2,500 ไปเพื่อจะได้ไปเลือกว่าคนนี้จะได้เป็นสวหรือไม่
อยากมีส่วนในการเลือกเพราะว่าสวเนี่ยเป็นการเลือกควายกันเองเลือกกันเองใช่
ใช่ ของคนที่สมัครสว ถ้าไม่สมัครเลือกไม่ได้
ไม่ใช่ประชาชนใช่
ถูกต้อง
มันจะต่างกับสสเพราะฉะนั้นเนี่ยความคึกคักเนี่ยก็อาจจะต่างกันเพราะว่าถ้าเลือกตั้งสสเนี่ยโอ้โหบรรยากาศเนี่ยโอ้โหคุณมีขบวนแห่มา
ทุกคน และประเด็นคือสสหาเสียงได้โฆษณา
นู่นนั่นนี่ใช่
สรรพคุณได้แต่สวแนะนำตัวได้แต่หาเสียงไม่ได้
ใช่ ใช่ ไม่ได้นะ
และเอาอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าผู้ที่มีอิทธิพลทางความคิดมาช่วยหาเสียงอันนี้ผิดกฎหมายเลือกตั้งเต็มๆเลย
อืม ก็ไม่ได้ใช่ไหม ถูกต้องค่ะ
นะครับทีนี้ไป
มาดูคุณ
บรรยากาศ
ค่ะ เอาบรรยากาศก่อนใช่ไหมบรรยากาศการเลือกสวนะคะวันนี้เป็นที่ผ่านมาเนี่ยคือเริ่มมาตั้งแต่วันที่20เนาะ
ใช่ใช่ใช่ 3 วันแล้ว ใช่
20 21 22 23นะคะที่หอประชุมเมืองขอนแก่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่รับสมัครสวเหมือนกันซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ตั้งแต่ห้วงการรับสมัครมานะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงเย็นนะคะ 8:30 ไปจนถึง 4 โมงเย็นครึ่งเนี่ย เว้นวันหยุดราชการก็ยังคงมี
ไม่เว้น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 
ไม่เว้นวันหยุดราชการขออภัยค่ะ
เมื่อวานก็รับสมัครใช่ครับ
ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ยังคงมีบรรดาผู้สมัครจากกลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ยทยอยเดินทางมายื่นใบสมัครนะคะ อย่างต่อเนื่อง ทีนี้จากการไปสอบถามเนี่ยผู้สมัครเขาก็ได้ไปยื่นเอกสารแล้วก็บันทึกข้อมูลลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ จนเสร็จสิ้นกระบวนการรับสมัคร หลายคนนะคะพูดบอกว่าติดต่อขอรับใบสมัครเพื่อไปจัดเตรียมข้อมูลแล้วก็พิจารณากลั่นกรอง คุณสมบัติในเอกสารการแนะนำตัวของผู้สมัครสวมาล่วงหน้าแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือกระจ่างมาแล้วแหละนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้ใช้เวลาในการสมัครเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่สมัครไปศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะ
อืม เหลือเวลา2 วันนะวันนี้พรุ่งนี้
ใช่ ทีนี้มีผู้สมัครจากหลายสาขาอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ SME ก็เยอะเหมือนกัน นักร้องนักแสดง การเกษตร นักกฎหมาย นักวิชาการนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างมา โดยเมื่อแต่ละคนเนี่ยเขายื่นเอกสารการสมัครเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาพบปะสนทนาพูดคุยกันทำความรู้จักกัน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการพิจารณาตัดสินการเลือกสวระดับอำเภอสำหรับเงินค่าใช้จ่ายในการรับสมัครก็คือ 2,500 ต่อคนนะคะ ผู้สมัครส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่ามีความคุ้มค่า เพราะว่าจะได้มีส่วน ในการที่จะไปพิจารณาเลือกสวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของประชาชนในแต่ละกลุ่มสาขาอาชีพ ไปทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชน ก็เลยทำให้ไม่รู้สึกเสียดายเงินที่ใช้ในการสมัครเพื่อดำรงไว้ซึ่งความเป็นประชาธิปไตยในฐานะคนไทยนั่นเอง
จากข่าวนี้จะเห็นว่ามีเหมือนกันนะมีบางท่านที่ไม่ได้อยากจะเป็นสว
อืม ค่ะ แต่อยากไปเลือก
แต่ อยากเลือกก็เลยเสียเงิน 2,500 แล้วก็คุณสมบัติต่างๆเพื่อจะขอให้มาเลือกสวนั่นเอง
ใช่ ค่ะ อืม แต่ขอให้คุณสมบัตินะตรงแค่นั้นเองนะคะ
ใช่
ทีนี้มาดูคุณสมบัติกันหน่อยค่ะสำหรับใครที่จะสมัครนะยังมีเวลาไปศึกษาได้ ต้องเป็นคนไทยนะคะ เกิดในไทยอายุไม่ต่ำกว่า 40 ปีในวันสมัคร มีความรู้เชี่ยวชาญประสบการณ์การทำงานนะคะ หรือว่าอยู่ในกลุ่มที่สมัครเนี่ยไม่น้อยกว่า 10 ปียกเว้นผู้สมัครในกลุ่มสตรี
อืม
แล้วก็ผู้สูงอายุคนพิการทุกพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ และกลุ่มอัตลักษณ์ อื่นๆนะคะ แล้วก็ยังมีลักษณะอื่นๆดังต่อไปนี้อย่างเช่นเกิดในอำเภอที่สมัครมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอที่สมัครนะคะ ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 ปีนับตั้งแต่วันที่สมัคร
อันนี้คืออย่างใดอย่างหนึ่งนะ
อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ในอำเภอที่สมัคร ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 ปีเหมือนกันนับตั้งแต่วันที่สมัคร แล้วก็เคยทำงานหรือว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอที่สมัครเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 ปี จะสังเกตได้ว่าต้องไม่น้อยกว่า 2 ปี
อืม
แล้วก็เคยศึกษาอยู่ในอำเภอที่สมัครเป็นเวลาติดต่อกันเนี่ยไม่น้อยกว่า 2 ปีเหมือนกัน 2 ปีการศึกษานะ
อันนี้ ยกตัวอย่างข้อแรกคือมีสัญชาติไทยโดยการเกิดก็คือง่ายๆ
อืม ค่ะ อืม เป็นคนไทย
คือโดยกำเนิดนั่นเอง
โดยกำเนิดนะคะ
ก็คือเราจะไม่รับคนโอนสัญชาติ
เกิดในไทย ถูกต้อง
จากที่อื่นมาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อายุนี่ชัดเจนและอีกข้อหนึ่งสมมุติว่าอ่ะ
อืม
พี่กบเกิดที่อำเภอที่สมัครอย่างเช่นสมมุติอ่ะเอาผมก็ได้ผมเกิดที่อำเภอหาดใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ
และผมจะสมัครที่อำเภอหาดใหญ่ก็ได้หรือถ้าผมเกิดที่อำเภออื่นแต่ว่าผมมีชื่อในทะเบียนบ้านที่อำเภอหาดใหญ่ติดต่อกันไม่น้อยกว่า2
ได้ไหม อืม
ปี ก็สามารถสมัครได้หรือเกิดที่อำเภออื่น
ค่ะ อืม
ชื่อทะเบียนบ้านอยู่อำเภออื่นแต่ว่าผมทำงานที่อำเภอที่สมัครเนี่ย
ค่ะ
ติดต่อกันไม่น้อยกว่า2ปีก็สามารถสมัครได้
อา
หรือเคยทำงานหรือเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ในอำเภอที่สมัครติดต่อกันนะฮะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม
อืม ค่ะ แล้วก็ต้องไม่มีแบบข้อต้องห้ามนะคะตามมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2561 ด้วยค่ะ
นั่นเองนะครับคือเขาอยากจะให้มีความเกี่ยวพันกับสถานที่ที่เราสมัครคือ
ข้อต้องห้ามเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะ เออ
ไม่ว่าจะเคยเกิดที่นี่มีทะเบียนบ้านที่นี่หรือว่าทำงานที่นี่เพื่อจะได้มีแรงจูงใจในการพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองด้วยนะครับผมหรือเวลาจะพิจารณาร่างกฎหมายอะไรก็จะคำนึงมากกว่าปกติ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะไปดูจังหวัดอื่นกันหน่อยคุณ
ยะลาครับยะลามีการสมัครสวนะครับเมื่อวานเนี่ยสำหรับวันหยุดวิสาขบูชาก็มีการสมัครสวอยู่นะครับซึ่งบรรยากาศการรับสมัครนะครับที่จุดรับสมัครก็คือหอประชุม พัฒนรัฐนะครับชั้น2ที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาครับมีผู้ให้ความสนใจมาสมัครจาก20กลุ่มอาชีพนะครับผมซึ่ง ต้องบอกว่า ใบสมัครต่างๆนะครับผมก็จะมีการเรียกว่ามีการตรวจสอบกันนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อวานเนี่ยวันหยุดแต่ว่า ตั้งแต่เช้าเลย
อืม
มีผู้มาสมัครนะครับกันหลายรายมากกว่าวันปกติด้วยอาจจะเป็นไปได้ว่าวันปกติบางคนยังจะต้องมีภารกิจแต่พอวันหยุดเนี่ยไปสมัครกันเยอะเลย
ค่ะ อืม
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับแบบไม่มีการพักเที่ยงคือ 8:30 นถึง 4 โมงเย็นครึ่งเนี่ย
ค่ะ
สมัครได้ยาวๆไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่พักเที่ยงเลยนะครับอันนี้คือบรรยากาศที่ยะลานะครับ
ค่ะแล้วก็มาดูเรื่องของข้อห้ามด้วยนะลักษณะต้องห้ามอย่างเช่นพวกคนที่ติดยาเสพติดมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้นะติดยาเสพติดให้โทษไม่ได้ล้มละลายหรือว่าเคยล้มละลายทุจริตต่างๆก็ไม่ได้เป็นเจ้าของหรือว่าผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อมวลชนอันนี้ก็ไม่ได้หรือภิกษุสามเณรนักบวชนักพรตไม่ได้อยู่ระหว่างการถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือว่ายังไม่ถึงที่สิ้นสุดเนี่ยก็ยังไม่ได้เหมือนกันคุณวิกลจริตไม่ได้นะ
ไม่ได้ มีข้อหนึ่งนะครับ
<coughs> อืม
สำหรับเป็นเจ้าของหรือถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
อันนี้แหละ
อันนี้ยกตัวอย่างเป็นเจ้าของสมมุติว่าท่านมีแฟนเพจ Facebook อยู่หนึ่งเพจแล้วกันเพจนี้จะมีคนตามกี่คนก็แล้วแต่จะมีคนตามหลักร้อยหลักพันหรือว่าหลักหมื่นแต่ถ้าเกิดท่านเป็นเจ้าของเพจนั่นคือท่านเป็นเจ้าของสื่อมวลชนช่องทางหนึ่ง
ค่ะ อืม อา อืม
นะครับผม
นะคะต้องดูให้ดีด้วยแล้วก็ ถ้าเกิดว่าต้องคำพิพากษาให้จำคุกหรือว่าถูกคุมขังอยู่ในอยู่โดยหมายศาลเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันพ้นโทษจำคุกมายังไม่ถึง10ปีอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะถูกสั่งให้พ้นจากราชการอันนี้สำคัญเลยยังไงก็ไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือว่ารัฐวิสาหกิจที่ทุจริตต่อหน้าที่อันนี้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าสวมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอยู่แล้วเรื่องของความซื่อสัตย์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็
ใช่
คนที่ ต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่าด้วยการทุจริตในการเลือกตั้งอันนี้ไม่ได้เลยนะคะอยู่ในระหว่างการต้องห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ไม่ได้เช่นกันเป็นพนักงานหรือว่าลูกจ้างของหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่อื่นๆของรัฐไม่ได้เลยค่ะต้องห้ามนะคะอยากแค่ไหนก็ไม่ได้เหมือนกัน
คือพวกเราไม่ได้แน่นอน ต้องลาออกไปเพื่อสมัครเท่านั้นเอง
<laughs> นะเอาคุณละสิ
ไม่ไปไม่อยากเป็น
ไม่ไปนะ เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ค่ะผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอันนี้ไม่ได้หรือว่าเคยพ้นจากตำแหน่งเพราะว่าเสนอแปรญัตติหรือว่ากระทำการใดๆที่มีผลให้สสหรือว่าสวเนี่ยหรือว่ากรรมาธิการมีส่วนไม่ว่าโดยตรงหรือว่าทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายอันนี้ต้องไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องของข้อห้ามให้ดีเหมือนกันนะคะ
ครับผมนี่คือ นะครับนี่คือการเกาะติดเลือกตั้งสว 67นั่นเองนะครับ
ค่ะ